ลงไปยังหัน นั่งเขาเดี๋ยวเขา มีปัญหา
พอได้อยู่ค่ะ
โอเคครับ
ยืนกลมๆเอา สองนางดอกยืนกลมๆเอา
ไม่เอา โอ้น้ำจนสั่นเป็นเส้นเลย
เขาเด้อเขาเด้อไงบ่ได้ใส่ด้วยน่ะ กูน่ะก็มันติดมือ ผมซื้อข้าวเหนียวกับข้าว
ในส่วนของพระเสา ขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม กำลังตักอาหารโคจรรับบิณฑบาต จาก คณะศรัทธา ผู้ที่มา ถวายปัจจัยไทยทาน นิมนต์ฉันเลยครับอาจารย์ ได้ครับ ครับผมตอนเพลรวบยอดให้เทื่อเดียวครับ ให้คู่มือคู่มือเสาเที่ยงเพล พ่อนเบิดเสียจังได๋ฮะ นิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นมา รับภัตตาหารแล้วสินั่งทางใต้ก็ได้ครับหม่องเก่าหรือสินั่งหม่องปูอาสนะไว้นี่ก็เป็นสิทธิ์ของพระลูกกำครับ มื้อนี้ช่วงเช้าบ่ให้พรก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ รวบยอดไปให้พรตอนเพล เรียบร้อยแล้วครับนะนั่งฉันขบเคี้ยวตามอัธยาศัยพิจารณา ในธาตุสี่ขันธ์ห้าปัจจเวกขณะ ซ้อมพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ซ้อมตั้งแต่เบิ่งผมพี่ ขนเล็บฟันหนังมันก็มาจากข้าวจากน้ำคือกันนี่ละเพิ่นว่า ซ้อมไว้ว่าซั่นเด้ ซ้อมแนวใดเป็นปัจจเวกขณะ คือการพิจารณาสิมีคำหนึ่งว่าในวสีทั้งห้าเอิ้นว่าปัจจเวกขณะวสีเลย ชำนาญในการพิจารณา ข้าม ชำนาญในการเป็นผู้เข้าผู้ออก ผู้หน่วงเหนี่ยวนึกหน่วงอารมณ์ นึกหน่วงอารมณ์ หน่วงเหนี่ยวคือนี่ล่ะครับ อารมณ์ความอยากอยู่ความเป็นมี ผู้ชำนาญในหน่วงอารมณ์ น้อมจิตตเวกขณะที่ วิธีให้เกิดปีติ อันเดียวกันนี่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เป็นแบบเดียวกัน น้อมเหนี่ยวนึกบางคนอ่านหนังสือได้สองโต คันตาเหนี่ยวปุ๊บปุ๊บปีติเกิดเห็นเป็นภาพ คือกันกับแม่ใหญ่ใส่บาตรคือกัน ภาพแล้วก็เป็นตัวหนังสือ ในหนังสือเฮียนบาลี เริ่มต้นสู่อัตโธอัคระสัญญาโท เนื้อความของถ้อยคำของทุกสิ่งทุกอย่างเบิด ในสากลจักรวาล ทั้งที่เป็นสมมุติบัญญัติก็ดี ทั้งเป็นปรมัตถบัญญัติก็ดี ต้องมีพื้นฐานคืออาศัยคำภาคก่อน ภาษาบาลี แปลว่าสิ่งที่ใช้สื่อสารเพื่อความเข้าใจ เริ่มต้นภาษาแรกที่กำเนิดเกิดขึ้นในโลกคือภาษามือ ภาษากายเนาะอาจารย์ แต่เฮ็ดหัวกันคือจังลีแกอยู่ บ่ทันได้เว้าเป็นในพัฒนาการของมนุษย์ ในอคัญญสูตรเพิ่นว่าจังซั่น ขณะนี้ครูบาอาจารย์พ่อขาวแม่ชี เพิ่นก็ ตักตวงอาหาร พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ใส่บาตรแล้วผู้ชายบ่ทันก็เอาอาหารไปไว้โรงครัวยาย ถ้าตอนเพล
ไปแล้ว
มีอีกคาบหนึ่งตอนเพลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระลูกกำนิมนต์ทั้งเทิงเลยเด้อทั้งลุมให้โยมนะครับ เอาน้ำทั้งเทิง ทั้งเทิงเมื่อสวดแล้วเพิ่นถวายสังฆทานแล้วเฮาก็ลงไปตักเอา ลงไปตักมาฉันปกติแบบเฮานี่แหละครับเบิดๆครับบ่ต้องมีหยังหลาย ผมบ่มักพิธีรีตองปานใด ผมมักเบิดๆสบายสบาย มันพามาหัวมันหัวแห้ง ไปให้พิธีหลายบ่ได้มันหลงครับ มันแก่นแล้ว นั่งได้ก็นั่งได้ อ้าว ผู้ที่สอบบาลีก็ได้ สู้ๆเด้อ ผู้ที่ได้ซ่อม ผู้ที่ตกมหาอำนาจได้ไหมเนี่ย ร่วงทั้งสองเลยไหม
เดี๋ยวสอบด้วยกัน
เอาไม่เป็นไร บ่เป็นหยังดอก
เอาอาจารย์ซ้อม
ประโยคสี่ที่เขาตกนี่เขาเรียกว่าอะไรนะประโยคฟังๆ ผมไปพ้อพระอยู่ขอนแก่น รูปหนึ่ง ไปอบรมบาลีนำกัน ผมอบรมประโยคสี่ เล่าอบรมประโยคสี่คือกัน เป็นพระมหาเถระครับ เป็นพระมหาเถระแบบยาจกบ่สนโลกต้นกำเนิดของกวียาจกนี่แหละ เป็นพระเถระบ่สนโลกไปอบรมบาลีแล้วอีกข้างยกหนังสือ จับหนังสือเทศแหล่ทำนองขอนแก่นออกมาบักในนี่แล้ว แม่นเราทำไม่ได้ แต่เขามีหลากหลายสไตล์ปรากฏว่าตั้งแต่ผมเด็กๆครับเพิ่นอบรมประโยคสี่ หนังสือเพิ่นเล่มธรรมบทนี่ย่อซ้ำมนต์พิธีเล่มน้อยครับซุมื้อ เพิ่นเฮ็ดไว้นะ ภาคที่หนึ่ง นะ จำได้ผู้นะ เราก็ได้แต่ว่าเพิ่นบ่เอาเอาม่วนซื่อๆไปหาหมู่ เทศแหล่แน่สอนหมอยาแน่ เพิ่นไปธุดงค์นำเรียนนำ อันสิเว้าบ้านเฮาก็ว่าธาตุไฟเข้าแทรกนี่จักหน่อยเนาะ วิทยายุทธหลายสาขาโพดครับ เอิ้นลมปราณทวนกระแส นิมนต์ฉันเลยเลยครับ นิมนต์ฉัน วันไส้มันนี่ฉันอาหารพิเศษเลยปูพรมแดงให้ฉันเลยเลย บ่ธรรมดาขนาดผ่านยังวิซ่าเว้ย สอบแปลอย่างเดียวบ่ ผมบ่ได้ผ่านบ่ต้องมาหาอาจารย์เลย